ความที่เธอเคยส่ง อะไรที่ทำให้ฉัน แสดงถึงความเป็นห่วงและสนใจ เพิ่งรู้ว่ามันลำบาก ไม่เป็นตัวเธอใช่ไหม ได้ไหม ฉันทำอะไรอย่างนี้ อย่ายื้อให้เหนื่อยใจหากเธอไม่เป็นตัวเอง อย่าฝืนทนต่อไปอีกนาน เพื่อให้เรารักกัน ใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย อย่าโทษว่าตัวเธอผิด อย่าคิดว่าเป็นเรื่องร้าย จะปล่อยมือฉันไป กลับไปเป็นเธอคนเก่า เก็บความทรงจำนี้ไว้ ได้ไหม ฉันขอให้เป็นอย่างนั้น อย่ายื้อให้เหนื่อยใจหากเธอไม่เป็นตัวเอง อย่าฝืนทนต่อไปอีกแล้ว เพื่อให้เรารักกัน ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย อ่ะสุดท้ายเราพร้อมกันได้ไหมขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจตัวเองอ่ะ มาพร้อมกัน ขอขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะที่รู้ว่าเธอทำดีสุดแล้วทำดีสุดแล้วยิ่งน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย